ถั่ว5สีประโยชน์ที่คาดไม่ถึงสวัสดีเพื่อนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าเราไม่ทานเนื้อสัตว์เราจะได้โปรตีนจากไหนล่ะคะจะให้ประโยชน์เราเยอะมากเลยนะคะ วิธีทำ น้ำถั่ว5สีทำยังไงถั่วที่เราจะต้มเนี่ยนะคะเราต้องเอาไปแช่ค้างคืนไว้ก่อนนะคะแหล่งโปรตีนจาก พืชได้จากธัญพืชอันนี้จะเป็นถั่วเขียว ถั่วเขียวเนี่ยจะช่วยลดความดันเลยค่ะทำให้เราธาตุเราเย็นเพราะบางคน ลำไส้จะร้อนมากตัวถั่วขาวจะมีสารฟาโลลานินนะคะตัวนี้จะช่วยบล็อก ยับยั้งแป้งอัลมอนด์เนี่ยจะมีโอเมก้า3นะคะจะช่วยความจำดีนะคะตัวนะคะเนี่ยถั่วเพราะคนที่อยากจะใช้ถั่วอัลมอนด์แต่ต้องไปคั่วก่อนนะคะไม่ใช่ทานดิบๆเพราะทานดิบๆจะ ไอวิตามิน จาก โอเมก้า3จะไม่ออกถั่วเหลืองพอดีถั่วเหลืองแคลเซียมแล้วก็ช่วยให้กระดูกเราไม่พรุนมีถั่วเหลือง ถั่วแดงถั่วเขียวถั่วขาวแล้วก็ถั่วอัลมอนด์นะคะเจี๊ยบนะคะเพราะว่ามันจะลดไขมันในเส้นเลือดนะคะตัวนี้ดอกกระเจี๊ยบเนี่ยไปต้มน้ำใส่ประมาณสัก 2-3 ดอกก็ในน้ำที่เราต้มคือน้ำกระเจี๊ยบแล้วเอาถั่วเนี่ยปั่นหมดทุกชนิดเลยค่ะเนี่ยปั่นให้ละเอียดเลยนะคะปั่นออกมาก็จะได้น้ำแบบนี้นะคือที่เป็นถั่ว5สีอะค่ะมันมีประโยชน์ถั่วแต่ละสีอะค่ะมันมีประโยชน์ ต่อร่างกายเราทุกตัวเลยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องความจำทั้งหมดร่างกายเราต้องใช้หมดทุกส่วนเลยนะคิดว่าบางคนจะไม่มีเวลาว่างขนาดนี้นั้นที่จะมานั่งต้มถั่วแล้วก็ซื้อตรงร้านที่ไหนขายน้ำเต้าหู้เขาจะมีถั่วพวกเนี้ยก่อนที่เขาจะตักน้ำเต้าหู้ใส่อ่ะเขาจะต้องมีถั่วพวกเนี้ยว่าใครเอาถั่วอะไรเราไปขอปั่นเขาได้เขาขายเราจะได้โปรตีนทั้งหมดเลยแล้วก็ธัญพืชเราระบบขับถ่ายดีด้วยอันนี้สวัสดีทุกคนค่ะ